ในภาวะที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ geopolitics ของโลกเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานนะครับ ซึ่ง commitment ที่สำคัญก็คือเรากำลังเห็นโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานที่สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่บ้านเราเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนผ่านเนี่ยเราจะต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่จะ ช่วยส่งเสริมนะครับให้เกิดการ มีผู้เล่นนะครับในตลาดพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น 2 ก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับที่เราจะนำมาใช้ในการกำกับ นะครับเรื่องของตลาดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการมี Smart Grid Smart Operation Smart Regulation ต่างๆเนี่ยซึ่งจะทำให้การส่งผ่านในเรื่องของพลังงานเนี่ยมีการกำกับดูแลที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่ 3 ก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจถึงต้นทุนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับว่าเราจะทำยังไงที่ให้ต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยมันสะท้อนถึงผู้ใช้นะครับ พี่น้องบางส่วนที่อาจจะยังไม่มีความพร้อม และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานสะอาด ก็อาจจะใช้พลังงานที่ยังมีเป็น conventional energy ในการใช้อยู่ ส่วนพี่น้องบางคนนะครับหรือภาคธุรกิจที่มีความจำเป็นต้องใช้พลังงานสะอาด ก็อาจจะก้าวไปสู่การใช้พลังงานสะอาด แล้วก็อาจจะมีพรีเมียมที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เราอาจจะต้องมีการจัดสรรให้ดี แล้วก็ทำให้ต้นทุนส่วนนี้ไม่ส่งผลกระทบกับ ภาคธุรกิจด้วยนะครับ ให้เขามีความสามารถในการแข่งขันได้ในอนาคต อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องเน้นย้ำก็คือ การทำงานของภาคกำกับเองเนี่ย เราไม่ใช่ทำงานแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เราจะต้องทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางด้านราชการเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นกระทรวงพลังงานนะครับ ที่เป็นภาคนโยบายนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นในด้านของภาคการเงินด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าเมื่อต้นทุนทางพลังงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีวิธีการที่จะหา ต้นทุนของพลังงานที่หรือต้นทุนทางการเงินที่มีราคาถูกและเหมาะสมเนี่ยเข้ามาช่วยให้กับการพัฒนาธุรกิจที่จะสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำงานร่วมกัน นั่นก็หมายถึงเรื่องของ carbon market นะครับที่เราจะต้อง ส่งเสริมให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังนะครับในบ้านเรานะครับ เพราะนั่นก็จะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะดึงเอา ต้นทุนส่วนหนึ่งนะครับที่จะได้มาช่วยผ่อนคลายเรื่องของต้นทุนทางพลังงานที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต และอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องส่งเสริมให้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ทางด้านพลังงานหรือที่เราเรียกว่า energy literacy นะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องทำงานร่วมกันกับทางภาควิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะครับสถาบันวิจัยต่างๆนะครับที่มีความเป็นกลางทางด้านพลังงานเนี่ยก็จะต้องมาช่วยพวกเรานะครับในการที่จะส่งผ่านความรู้ความคิดที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยในบ้านเราเนี่ยมีมุมมองที่เปิดกว้างแล้วก็ยอมรับนะครับในการที่จะเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานแล้วก็ทำให้การเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไปครับ
ติดตามเนื้อหาสำคัญ ร่วมกันเดินหน้าพัฒนาการใช้พลังงานสะอาดในประเทศไทย ไปกับ Energy Leadership Program หลักสูตรผู้นำนโยบายพลังงาน สร้างเครือข่าย ร่วมเปลี่ยนแปลงนโยบายไปด้วยกัน